โรมบทที่สิบ พี่น้องทั้งหลาย ความปรารถนาในใจและคำอธิษฐานของข้าพเจ้าต่อพระเจ้า เพื่อชนชาติอิสราเอล คือขอให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด เพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าพวกเขาร้อนรนเพื่อพระเจ้า แต่ความร้อนรนของพวกเขาไม่ได้ตั้งอยู่บนความรู้ เนื่องจากพวกเขาไม่รู้จักความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้า และพยายามตั้งความชอบธรรมของตนเองขึ้นมา พวกเขาจึงไม่ยอมรับความชอบธรรมของพระเจ้า พระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของบทบัญญัติ เพื่อจะมีความชอบธรรมสำหรับทุกคนที่เชื่อ โมเสสบรรยายถึงความชอบธรรมโดยบทบัญญัติไว้อย่างนี้คือ ผู้ใดที่ทำสิ่งเหล่านี้จะมีชีวิตอยู่โดยสิ่งเหล่านี้ แต่ความชอบธรรมโดยความเชื่อกล่าวว่า อย่านึกในใจว่าใครเล่าจะขึ้นไปบนสวรรค์ คือเชิญพระคริสต์ลงมา หรือใครจะลงสู่เบื้องลึก คือเชิญพระคริสต์ขึ้นจากความตาย แต่ความชอบธรรมนั้นว่าอย่างไร ถ้อยคำนี้อยู่ใกล้ตัวท่าน อยู่ในปากและอยู่ในใจของท่าน คือถ้อยคำแห่งความเชื่อที่เรากำลังประกาศอยู่ นั่นคือ ถ้าท่านยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจของท่านว่า พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย ท่านก็จะได้รับความรอด เพราะท่านเชื่อด้วยใจ จึงทรงให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรม และเพราะท่านยอมรับด้วยปาก จึงทรงให้ท่านรอด ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ผู้ใดวางใจในพระองค์ จะไม่ได้รับความอับอายเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติก็ไม่ต่างกันเลย พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวง และทรงอวยพรอย่างอุดมแก่คนทั้งปวงที่ร้องเรียกพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่ร้องออกพระนามของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้า จะได้รับการช่วยให้รอด และผู้ที่ยังไม่เชื่อจะร้องเรียกพระองค์ได้อย่างไร และผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องของพระองค์จะเชื่อได้อย่างไร หากไม่มีใครประกาศเรื่องของพระองค์ พวกเขาจะได้ยินอย่างไร และถ้าไม่มีใครส่งเขาไป เขาจะประกาศได้อย่างไร ตามที่มีเขียนไว้ว่า เท้าของผู้นำข่าวดี มาช่างงดงามยิ่งนัก แต่ไม่ใช่ว่าคนอิสราเอลทั้งปวงจะยอมรับข่าวประเสริฐ เพราะอิสยาห์กล่าวไว้ว่า พระองค์เจ้าข้า ใครเล่าได้เชื่อถ้อยคำของเรา ฉะนั้น ความเชื่อจึงเกิดขึ้นจากการได้ยินเรื่องราวนั้น และเรื่องราวที่ได้ยินนั่นคือพระวจนะของพระคริสต์ แต่ข้าพเจ้าขอถามว่า พวกเขาไม่ได้ยินหรือ แน่นอน พวกเขาได้ยินแล้ว เสียงของพวกเขาได้ออกไปทั่วโลก ถ้อยคำของพวกเขาไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าขอถามอีกครั้งว่าชนอิสราเอลไม่เข้าใจหรือ ตอนแรกโมเสสกล่าวว่า เราจะทำให้เจ้าอิจฉาผู้ที่ไม่ใช่ประชาชาติ เราจะยั่วโทสะเจ้าด้วยประชาชาติที่ไม่มีความเข้าใจ และในอิสยาห์กล้ากล่าวว่า บรรดาผู้ที่ไม่ได้แสวงหาเราก็พบเรา เราสำแดงตนเองแก่บรรดาผู้ที่ไม่ได้เรียกหาเรา แต่ท่านกล่าวถึงพวกอิสราเอลว่า ตลอดวันเราได้ยื่นมือออกให้แก่ชนชาติที่ไม่เชื่อฟังและดื้อด้าน